เดินไปเลยค่ะลูกเดินไปอีกค่ะเดินไปอีกเดินไปข้างหน้าอีกค่ะ เดินไปอีกค่ะน้องแก้มน้องแก้มเดินไปอีกลูก หมายเลข1นะคะน้องแก้มเด็กหญิงนวมนโสภาพงศ์ค่ะ และตามด้วยหมายเลข2น้องแก้มเหมือนกันค่ะเด็กหญิงนิชาพรทองดี เดินช้าๆยิ้มหวานเลยค่ะลูก หมายเลข3น้องนโมเด็กหญิง Natthanicha สิงห์โท อีกหนึ่งรอบนะคะและพวงมาลัยจากผู้ปกครองกองเชียร์เตรียมได้เลยนะคะ
มอบได้เลยนะคะในขณะที่ผู้เข้าประกวดยืนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะทั้ง 12 คนนะคะสวยงามจริงๆค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลข4ค่ะน้องมุกเด็กหญิงสุภากรบำน้อยอายุ4 ขวบค่ะ ในขณะที่ลูกๆเดินผู้ปกครองเรียกให้พวงมาลัยได้เลยนะคะเรียกลูกให้พวงมาลัยได้เลยค่ะ
ค่ะพวงมาลัยรอบนี้นะคะจะไปนำไปรวมคะแนนกับ